เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการทำ Layout ตัวที่ สาม คือรายงานยอดขายสินค้าในแต่ละกลุ่มสินค้านะคะ และทำไฮไลท์ข้อมูลด้วย
เล็กน้อยนะ
เราจะคลิกไปที่ Business Intelligence นะคะ เลือก Business Intelligence โดยดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็คลิกที่ระบบขาย ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขาย เราจะทำการเปลี่ยนวันที่เป็น ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์หนึ่ง ทับสองห้าห้าแปด ถึง สามสิบเอ็ด ศูนย์ สิบสอง ทับสองห้าห้าแปด นะคะ
ฉันแบบนี้
โดยถึงเราจะทำถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองห้าห้าแปด
สวัสดี
ก็จริงนะคะ แต่ว่าข้อมูลที่เราคีย์ไว้แต่เดิมนั้นมีเพียงถึงแค่เดือน สอง นะคะ เดือนกุมภาพันธ์
แพร่เชื้อที่โหลแก อืม แล้วปู่ฉันล่ะ แกแพร่เชื้ออะไรให้ปู่ฉัน ฉันทำตามแผนสำเร็จ
โดยการทำไฮไลท์ข้อมูลนะคะ เราจะทำไฮไลท์ตั้งแต่ยอด สองพัน ขึ้นไปนะคะ โดยไม่เอายอดรวม ระบบกำลัง process ข้อมูลอยู่นะคะ
พักผ่อนสบายดีหรือเปล่า
อาจจะช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่
ฉันไม่รู้ว่าแกพูดหรือทำอะไร ถึงหลอกพาจะตามหาฉันฉันได้ ปู่เธอไปตามหาฉันเอง ตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้าตระกูลแล้วใช่ไหม ทำไมเธอถึงคิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้า ทำไมคิดว่าตาแก่นั้นเลือกเธอ เพราะว่าเธอเข้มแข็ง หรือเพราะเธออ่อนแอ
ขึ้นมาแล้วนะคะ กลมๆสีเขียวส้ม ตรงนี้เราก็จะคลิกนะคะ อันนี้ก็เป็นรายการขายทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาฟิลที่เราไม่ต้องการใช้ออกไปก่อนนะคะ โดยวันที่เราจะไม่ใช้นะคะ ชื่อยอดสินค้า มูลค่าหลังหักส่วนลดเราก็จะไม่ใช้นะคะ โดยเราก็จะไปทาง field ด้านขวามือนะคะ Customization นะคะ แล้วก็ไปที่ Add to เราจะเลือกเป็น Row Area ซึ่งจะเป็น Row Area ไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ชื่อกลุ่มสินค้านะคะ
แต่ช่วยอะไรไม่ได้ คุณผม
ชื่อกลุ่มสินค้า
วิญญาณนำตัวพวก
แล้วก็
มานานถึงร้อยปี
ไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Column Area นะคะ แล้วก็เลือก
ขอบคุณที่คุณช่วย
เดือนตัวเลข
แต่นี่คุณจะต้องสละเพื่อครอบครัวของคุณ
เดือนตัวเลขวันที่เอกสารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราจะทำ เดี๋ยวเปลี่ยนจากจะทำไฮไลท์จาก สองพัน เป็น หมื่นสองพัน นะคะ ขอโทษทีที่เพิ่งพูดตัวเลขผิด โอเคนะคะ วิธีทำไฮไลท์เราก็จะไปที่เมนูทางด้านซ้ายนะคะ ไปที่ปรับแต่งคุณสมบัตินะคะ เลือก Style Condition นะคะอืมแป๊บนึงนะคะแล้วก็เลือก Hide Condition นะคะ อันนี้ก็จะขึ้นมา Value นะคะ อันนี้ Condition เราจะทำการเลือกนะคะ โดยเลือกเป็นจะเลือกเป็น greater or equal นะคะ คือมากกว่าหรือเท่ากับ โดย value จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ แล้วก็อันนี้เราก็จะเอาออกนะคะ เอาออก เอาออก แล้วก็จะเลือก back color นะคะ โดยจะเลือกเป็นสีส้มนะคะ อันนี้เป็นสีเรด สีส้ม เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ฟอนต์เราจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ ตัวหนาด้วยนะคะ โดยตรงบอเราจะ คลิกที่ถูกนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ ไปดูนะคะ นี่ก็คือได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ X ออกนะคะ
ถอยไป
โดยอันนี้ก็จะ
ไม่ต้องอยู่เฝ้า มาริโกะอยู่ไหนน่ะเหรอ ยังคร่ำครวญหวนหาอีก น่ารักจริง
อันนี้ก็จะเป็นรายการที่
ๆใช่ไหม เริ่ม
เราทำไฮไลท์นะคะ ยอดที่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน หรือเท่ากับนะคะ ก็จะมีสองรายการ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการ Export File นะคะ ก็ไปที่ Grid เหมือนเดิม Export Document นะคะ ไปที่ Excel Document
แกรู้ไหมฉันเข้าใจแล้วว่าคุณหงุดหงิด
อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์เจ็ด นะคะ Save
ใจด้วยฉันอยากบอกมากเลยแต่เขาจ้างฉันเพราะฉันเก็บความลับกัน แล้ว ฉันก็ยังเก่งภาษาชีวเคมี กับอภิปรัชญาธรรมชาติสารพิษขั้นสูง
ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือเปล่า
เป็นความชำนาญพิเศษของฉัน
ต้องการนะคะ ก็ Yes
ช่วยมากที่ยีนของฉันต้านทานพิษทุกชนิดที่มนุษย์รู้จัก และยังต้านทานพิษร้ายของเสน่ห์ชายได้ด้วย
อันนี้ก็เป็น
ฉันสามารถ
รายงานที่เราทำการไฮไลท์ยอดที่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปนะคะ โดยที่ไม่เอายอดรวม นี่ค่ะ ก็จะเป็น
โกเม
รายการทั้งหมด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็จะ X ออกนะคะ อันนี้ก็ cancel ออกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนเช่นกัน